สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นเฉลยตัวหนังสือ TOEIC ของ Bruce Rogers ที่แจกไปที่ให้แชร์ไปคราวก่อนนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นเฉลย ในส่วนที่เป็น Preview test ก็คือมันจะมีอยู่ 10 ข้อ ไอ้ Preview test เนี่ยมันจะเป็นตัวที่รวม แต่ละเรื่องในหัวข้อของการสอบ TOEIC เนี่ยเอาไว้ใน 10 test นี้ เพราะฉะนั้นก็คือเลยจะทำให้ดู 10 ข้อนี้เพื่อที่จะให้ดูว่าเทคนิคในแต่ละเรื่องเนี่ยเราดูอย่างไรนะฮะ ซึ่งไอ้การสอบ TOEIC เนี่ยใน part 5 และ part 6เนี่ยซึ่งเป็น part grammar เนี่ยนะฮะคะแนนมันอาจจะไม่เยอะมากหรอกนะฮะแต่เรื่องของการสอบ grammar เป็นอะไรที่ทำไมฮะ ลงทุนถ้าจะลงทุนกับ part นี้มันคุ้มคุ้มเพราะอะไรมันสามารถสอบได้คะแนนเต็มนะฮะถ้าเราแม่นถูกไหมมองกาเป๊ะมากเลยนะฮะสำหรับการสอบไอ้เจ้า part 5และ part 6เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ grammar เน้นๆถูกไหมฮะก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปข้อน้อยลงถูกไหมมันก็จะพูดถึง 7 เรื่องต่อไปนี้นะฮะดูอย่างข้อ 1 ข้อ2ครับดูด้านซ้ายมือนะครับคือเรื่อง word choice word choice เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการใช้เลือกใช้คำศัพท์อาจจะเป็นคำศัพท์ที่หน้าตาคล้ายๆกันมองแล้วเอ๊ะหน้าตามันคล้ายๆกันความหมายมันจะคล้ายกันไหมนะฮะหรือคำที่หน้าตาไม่คล้ายหรอกแต่ความหมายมันคล้ายๆกันน่ะเนาะมันน่าจะใช้แทนกันได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะส่วนเรื่อง word form ก็คือword family ก็คือถามเรื่อง parts of speech ว่าตำแหน่งนี้ต้องการคำประเภทไหนไม่ว่าจะเป็น noun verb adjective adverb อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วน verb ก็คือถามเรื่องคำกริยาเช็คเรื่องอะไรบ้างล่ะเรื่อง tense ถูกไหมเรื่อง agreement นะครับนะนั่นคือเรื่องของ verb ส่วน preposition นี่เป็นอะไรที่ต้องจำถูกไหมครูก็แนะแนวทางให้ได้นิดหน่อยส่วนมันเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของคำศัพท์นะฮะก็คือเราก็ได้แต่บอกกันเราก็ต้องจำนะครับข้อ 6 connecting words ก็คือพวกตัวเชื่อมต่างๆคำเชื่อมต่างๆคือคำพวกคำสันธาน นะฮะอันนี้ก็จะสอนได้ส่วนข้อ 7 gerund กับ infinitives คืออะไรก็เดี๋ยวมีวิธีการดู นะครับ มาเริ่มที่ข้อ 1 นะครับ อย่างแรกเลยที่เราอยากให้ดูเนี่ยคือทำไมเอ่ยให้ดู choice ก่อนนะครับให้ดู choice ก่อนว่าเขาถามอะไรมา มีให้ choice none any some no พวกนี้จะเป็นเรื่องของ word choice เรื่องที่1นะครับเป็นเรื่องที่1คือถามว่าจะเลือกใช้คำไหนดีล่ะนะฮะไอ้คำพวกนี้เขาเรียกว่าคำ function word คือคำที่ ไม่รู้จะแปลยังไงอ่ะคือต้องเข้าไปอยู่ในประโยคเราถึงแปลทั้งหมดของประโยคได้นะครับ เราเจอแบบนี้แล้วปุ๊บ เห็นเลยว่าเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธปุ๊บเราไม่ซ้อนปฏิเสธแน่นอนตัด A ทิ้งตัด D dog ทิ้งเหลือ some กับ any อะไรใช้กับประโยคปฏิเสธเอ่ยตอบ any จบ ไม่ต้องแปล อะไรที่จำเป็นต้องแปลก็ต้องบอกว่าต้องแปลนะฮะ อะไรที่ดูตรงนั้นได้เลย ก็จะบอกว่าให้ดูที่ตรงไหนได้เลยนะครับ ส่วนข้อ 2 ให้คำมา เห็นแล้วว่าให้คำมาเป็นยังไง เป็นแบบนี้ ลงท้ายด้วยแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามเรื่องอะไรเอ่ย word form ถามในหัวข้อที่ 2 นะครับ ลงท้ายด้วย ize ize เนี่ยคือ verb ถูกไหมลงท้ายด้วย x ข้อ C อย่างเงี้ยจะเป็นคำนามเป็นพวกวิชาต่างๆ เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นี่เอง เราไม่ต้องดูไกล เราดูแค่ตรงนี้นะครับ vehicle of เจอ of ไหม of เป็น preposition prepo เนี่ยมันต้องบวกด้วย noun ดังนั้น vehicle เนี่ยเป็นคำนามนะครับ แล้วอะไรจะมาขยายนาม เราต้องการ adjective เพราะฉะนั้นข้อ b boy กับข้อ d dog ก็เป็น adjective เนี่ยเราตัดตัวเลือกได้แล้ว ดังนั้นต้องมาหาความหมายฮะ เพราะฉะนั้นบริษัทนี้ the company ต้องการประหยัดเงินด้วยการใช้อะไรเอ่ย ด้วยการซื้อ vehicle พาหนะที่มันประหยัดตอบข้อ D dog ครับ อันนี้ต้องเป็นเรื่องของการรู้คำศัพท์ถัดมาด้วยนะครับ ไม่ทันค่อยๆ ถ้าฟังไม่ทันค่อยๆ หยุดเทปนะฮะ ไม่ใช่หยุดเทปหยุดคลิปนะครับ ข้อ 3 ข้อ 3 ดู choice แล้วถามเรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง preposition ถูกไหม เรื่อง preposition ก็มาดูแถวๆนี้พอ ดูแค่นี้พอบอกแล้วไม่ต้องอ่านหมด open เปิด three ก็เปิดก็ three ก็ต้องเป็นเวลา ถูกไหมปกติเวลาใช้กับ at ใช่ไหมฮะ at three 3บ่าย3อย่างนี้ แต่ไม่เจอ at เลย ต้องแปลแล้วล่ะนะครับ cafeteria ร้านอาหารร้านนี้เสิร์ฟ lunch ถูกไหมตอนเที่ยง แล้วก็เปิดบ่าย3น่าจะใส่อะไร เปิดจนกระทั่งนะครับ ตอบ until ต้องแปลแล้วแบบนี้นะครับ ข้อ 4 ดูจากคำที่ให้มาแล้วเป็นเรื่องของคำศัพท์ ถูกไหมฮะ เป็นเรื่องของคำศัพท์ เมื่อกี้ข้อ 3 จะเป็น preposition เป็นหมวดที่ 5 เนาะนะฮะ ข้อ 4 เป็นเรื่องของคำศัพท์ คำศัพท์นี่ก็ต้องบอกเลยแล้วกัน งั้นครูบอกให้เลย ข้อ 4 เราก็ต้องมาแปลนิดนึงถ้าเป็นเรื่องของคำศัพท์ I cannot work at home ทำงานที่บ้านไม่ได้ เพราะว่าอะไรฮะ There are too many มีอะไรเยอะเกินไป too many เยอะเกินไป มีอะไรที่มันเยอะเกินไปถึงทำงานที่บ้านไม่ได้ ตอบข้อ C นะครับ distraction distraction คือสิ่งที่มันรบกวนน่ะ track แปลว่าทาง dis แปลว่าไม่ คือไอ้สิ่งนี้มันทำไม่ทำให้เราอยู่ในทางของเราทำให้เราออกนอกลู่นอกทางเสียสมาธินะฮะ ดังนั้นตอบคำว่า distraction มี distraction เยอะมากเกินไปนะครับ ข้อ 5 ขอโทษนะฮะไหล ข้อ 5 ดูจาก choice ถามเรื่องอะไรครับ ดูจาก choice who which พวกนี้เป็นเรื่อง adjective clause อยู่ในหมวดหมู่ที่ 6 นะ อยู่ในหมวดหมู่ของ connecting words นะฮะ เป็น adjective clause adjective clause ดูยังไง นี่คือ adjective clause adj clause นะครับ ดูยังไง มันต้องมาขยายตัวหน้า ถูกไหม มันต้องมาขยายตัวหน้า ต้องมาขยาย media department ขยาย media department ปุ๊บครูตัด A ทิ้ง เพราะ who ใช้กับคน ถูกไหม who ใช้กับคน which it ไม่มีนะฮะครูตัดทิ้งก่อน เหลือ in which กับ which เอ๊ะรู้สึกงงๆ สงสัยอยู่นะครับ บอกให้เลยถ้า in which ปุ๊บต้องตามด้วย subject verb นะครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือ verb ถูกไหม ดังนั้นตอบข้อ C เลยครับ ซึ่ง เนี่ย ซึ่ง แปลอย่างนี้เลย ซึ่งแล้วก็ตามด้วย verb นะครับ แต่ถ้า in which ต้องเป็นประโยค ต้องเป็น subject verb ข้อ 6 เป็นเรื่องของ word choice นะฮะ เป็นเรื่องของบทที่ 1 เรื่อง word choice คำศัพท์หน้าตาคล้ายกันนะครับ พูดถึงอะไรเอ่ย พูดถึงโรงแรม พูดถึงห้อง เพราะฉะนั้นต้องพูดเกี่ยวกับเงินค่าห้องอะไรแบบนี้นะฮะ ต้องบอกให้เลยว่า rates เนาะนะครับ อันอื่นไม่ใช่ fare ข้อ B boy เป็นค่าโดยสาร ข้อ C เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ข้อ 7 เรื่องอะไรครับ เจอ choice มี both มี or มี neither either เป็นเรื่องของ connecting word เช่นกันนะครับ สังเกต แปลว่ามันต้องเชื่อมแบบนี้ อะไรเชื่อมกันมันก็ต้องเชื่อมแบบนี้ เจอ or มากับ either เลยครับ either or ตอบข้อ D dog เห็นไหมต้องจำได้นะครับ ข้อ 8 ข้อ 8 เช็คเรื่องอะไรเอ่ย we are planning จริงๆ ข้อ 8 เนี่ย ถ้าแปลได้เนี่ย มันจะพอทำได้นะครับไม่ต้องอะไรล่ะ ไม่ต้องใช้แบบสูตรไหนเลย ถ้าพอจะอ่านเข้าใจได้นะฮะ we are planning ที่เป็นเรื่องบทที่ 7 คือคำว่า plan เนี่ย planning ฉันวางแผนที่จะ ถูกไหมวางแผนที่จะ เพราะฉะนั้นที่จะ ข้อ D dog ครับ to take plan ต้องตามด้วย to verb มี to นะครับ ต่อข้อ 9 ข้อ 9 นี่เป็นเรื่องอะไรเอ่ย เป็นเรื่อง verb ข้อ 4 นะครับ made Jerry made children made นี่แปลว่าให้ทำออกแนวบังคับให้ทำนะครับ คือมันมีโครงสร้างว่า made เวลาเราเขียนโครงสร้างเราต้องเขียนช่องเดิมคือ make make someone แต่มันย่อว่า sb นะครับ do something แปลว่าให้คนนี้ไปทำสิ่งนี้นะฮะ ดังนั้นตอบอะไรเลย ตอบข้อ A Make Jerry made his children do some chores. Chores แปลว่างานบ้าน to do เนี่ยผิด ข้อ B ผิดยังไง มี verb อะไรซ้อนเข้ามาอย่างนี้ไม่เอา นะครับ มาดูข้อ 10 ข้อ 10 ดูจาก choice แล้วเจอเรื่องอะไรอีก เจอเรื่อง tense ถูกไหมครับ แอนนา มาคนเดียว have ไม่เอา แอนนาเติม s ได้ไหม ได้ has ได้ไหม ได้ เจอ since ครับ since ใช้กับ tense อะไร ใช้กับ perfect tense ตอบ C หรือ D perfect ทั้งคู่ แต่ทำไมข้อ C มัน has work คนเราทำงานได้เองครับ ไม่ต้องถูกทำ อันนี้จะเป็น passive voice ไม่จำเป็นต้องใช้ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะครับ ดาวน์โหลดกันอีกเดี๋ยวตัวเต็มจะอยู่ในคลิปนะครับ ขอบคุณครับ